สวัสดีครับตอนเย็นครับผมพบกับเรา เก้าไลฟ์สไตล์ เย็นนี้นะครับผมก็ได้ของมาแล้วของส่งถึงอยู่ที่โรงงานแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเอา แล้วก็จะ unbox ให้ดูอีกรอบนึงว่าเป็นยังไงนะครับ ครับผมก็ได้ของมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็มาดูกันเลยครับผม นี่ไงครับผม ครับผม แต่ยังไม่บอกว่าคืออะไรนะครับผมปล่อยให้งง แต่ผมจะอินเสิร์ตให้ดูอีกทีนะครับผม เราก็มาถึงแล้วนะครับของมาถึงแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะ inbox เอ้ยไม่ใช่ unbox นะครับ แล้วก็อ้าวคัตเตอร์หาย มีดหายไปไหน อ๋ออยู่นี่ครับผมใบมีดไม่เจอแต่เศษมีด เอามาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับ ถามว่าของที่ผมสั่งมาจำเป็นไหม สำหรับ คนที่ทำ YouTube ใหม่ๆก็จำเป็นมากครับผม เป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับผม ตะดะ อะไรเอ่ย โอ้โหอย่างนี้ด้วย ได้มาครับผม แพ็ก กิ้งมาก็โอเคนะครับของกล่อง ก็โอเคครับผม ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็น ครับผม ราคาสูงไหมก็ พอได้ครับตอนนี้ แต่ตอนที่ออกมาใหม่ก็ราคาสูงมากครับตัวนี้ อะไรเนี่ย ดูนะครับคืออะไร อ๋อคู่มือ ไม่จำเป็น โอ้ยกล่องสวยงามมาก สวยงามดีครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็มาเปิดดูนะครับ อ้าว เปิดยากจัง ของที่ได้สิ่งที่ได้มา3อย่างครับ คือ สายชาร์จ นะครับผม แล้วก็ขาตั้ง ไม้กันสั่นนะครับ ก็ ดูกันครับผมงานเป็นไงบ้าง ต้องดูก่อนครับว่างานเป็นยังไงบ้างครับผม ถ้าเสียงอาจจะไม่ค่อยดังก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า อยู่ในห้องครับผม เห็นไหมครับ ก็โอเคเลยครับ น้ำหนักใช้ได้ น้ำหนักโอเคเลย ครับผม สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้ดูนะครับผม ก็ เป็นพลาสติกนะครับ ก็ทนทานแข็งแรงอยู่ครับ งานดี นี่ครับสิ่งที่นัก YouTube หรือ คนที่คิดจะทำยูทูบเบอร์ก็ควรจะมี อาจจะไม่ใช่เหมือนของผมก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเหมือนแบบยี่ห้ออื่นก็ได้ ราคาที่ถูกกว่านี้ หรือแพงกว่าผมก็ได้ครับ ราคาก็ สำหรับตัวนี้ก็ไม่สูงมากครับผม โอเค เรามาลองดูประกอบดูดิครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สวยงามตามท้องเรื่องครับผม เห็นกันไหมครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ของจีนนะครับผม แต่ยี่ห้อนี้ก็ดังอยู่ครับ เชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับ ไม้กันสั่นตัวนี้ ผมก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันต้องดูกันว่าเป็นยังไง ไปครับดูของชิ้นต่อไปครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นของชิ้นที่2ที่จำเป็นเหมือนกันครับผม นั่นก็คือ ขาตั้งกล้อง ครับผมเอามาแกะดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ราคาไม่แพงครับอันนี้100กว่าบาท155 บาทครับผม มีอะไรบ้างอันนี้ตัวจับ โทรศัพท์เราครับผม แข็งแรงอยู่ครับ แพ็กกิ้งมาดีมีกระเป๋าให้ครับ อันนี้ไว้ก่อน อันนี้ น่าจะเป็นรีโมทให้เชื่อมต่อกับ โทรศัพท์เราครับผมเวลาจะถ่ายรูปหรือบันทึกวิดีโอครับผม มีถ่านมาให้ครับ ครับผม อันนี้ก็ยาวน่าจะยาวอยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่2ที่จำเป็นนะครับ ซื้ออันไม่ต้องแพงหรอกครับผมเรามือใหม่หัดทำ อย่าไม่ต้องไปซีเรียสกับอะไรมาก ครับผม ก็โอเคนะครับยาว ได้เลย เอาเราแยกของกันครับผม กว้างครับขนาดโต๊ะผมยังเป็นโต๊ะ ญี่ปุ่นเลย ดูครับ ตั้งกล้อง ลองประกอบดูครับเป็นไงบ้าง โอ้ ก็โอเคนะครับผมไม่ขี้เหร่ครับผม150เอาอะไรมากมายครับ ครับเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับ สิ้นแล้วครับผมได้ unbox ของทั้งสองอย่าง ทั้งขาตั้งกล้องทั้งไม้กันสั่นนะครับ ผมก็ unbox เรียบร้อย แล้วตอนนี้ครับผมกำลังชาร์จแบต ครับ กำลังชาร์จแบตอยู่ครับ ก็ ผมก็ยังดีใจนะครับผมที่ผมได้ลงมือทำ ในสิ่งที่ผมอยากทำ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะ พูดยังไงครับผม มันเป็นทั้งงานท้าทาย แล้วก็ งานที่แบบว่า อิสระ ตอนนี้ผมก็ยังทำงานก็เป็นพนักงานบริษัทขนส่งบริษัทแห่งหนึ่งแล้วกัน ครับ ก็ ผมก็อยากจะทำ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ ก็แค่จะมา unbox ของที่จำเป็น สำหรับคนทำคลิปลง YouTube แล้วก็ สิ่งที่ ได้มาก็ ถือว่าโอเคครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับ ผมก็ยังเขินอายกล้องอยู่เอาอย่างนี้ละกัน ก็ยังมีบ้าง แต่ผมก็จะพยายามทำ นะครับ ให้ผู้ชมผู้ติดตามได้ดูผม ก็ต้อง ขอบคุณอีกครั้งครับผม ที่ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป ต่อไป ก็ ติดตามชมครับผมว่าผมจะพาไปไหนต่อ ก็ตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ